ดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจะมีสัญญาณบวกมาจากการเจรจาการตกลงหยุดยิงกันเรากำลังพูดถึงสงครามในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะคือทางกลุ่มฮามาสเนี่ยเขายืนยันว่าได้ออกมายอมรับข้อตกลงหยุดยิงที่เสนอโดยกาตาร์แล้วก็อียิปต์ที่เป็นตัวกลางแต่ปรากฏว่าตัดมาที่ฝั่งของอิสราเอลค่ะ อย่างไรก็ตามคงจะยังจะยืนยันเหมือนเดิมว่าต้องการจะบุกปฏิบัติการภาคพื้นดินอย่างเต็มรูปแบบกับเมืองราฟาเพราะเชื่อว่านี่คือฐานที่มั่นสุดท้ายที่จะต้องกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากค่ะ เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะกลุ่มฮามาสได้ประกาศยอมรับข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ปล่อยตัวประกันที่เสนอโดยอียิปต์แล้วก็กาตาร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางเจรจายุติการสู้รบกับอิสราเอล แต่ว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลเนี่ยโต้แย้งบอกว่าข้อตกลงที่ฮามาสอ้างว่าได้บรรลุกับอียิปต์และกาตาร์เนี่ยไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่อิสราเอลเห็นชอบคือเห็นชอบแค่ฝั่งฮามาสแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยไม่โอเคนะคะขณะที่การโจมตีทางอากาศในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะนี่เป็นสิ่งที่อิสราเอลเนี่ยตอบโต้หลังจากที่กลุ่มฮามาสไปยิงจรวดแล้วก็ทำให้กำลังพล IDF ของอิสราเอลเสียชีวิตไป3นายมีรายงานมานะคะว่าอิสราเอลเนี่ยจะส่งกำลังทหารภาคพื้นดินเข้าสู่เมืองนี้เมืองราฟาในวันนี้ด้วย ซึ่งอิสราเอลเชื่อว่านี่เป็นที่มั่นหลักเป็นที่มั่นแห่งสุดท้ายของกลุ่มฮามาสโดยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมามีรายงานว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมืองราฟาเกิดระเบิดหลายครั้ง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ออกแถลงการพร้อมทั้งมีการแจกใบปลิวค่ะซึ่งก็เป็นใบปลิวที่เรียกร้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองราฟาฝั่งตะวันออกนี่ให้อพยพมุ่งหน้าไปยังพื้นที่มนุษยธรรมที่จัดไว้ให้บนชายฝั่งฉนวนกาซาใกล้เมืองราฟา โดยตอนนี้นะคะอิสราเอลได้ขยายพื้นที่ด้านมนุษยธรรมในอัลมาวาซีเพื่อรองรับระดับความยกระดับความช่วยเหลือที่กำลังเข้าสู่ฉนวนกาซาเพิ่มขึ้น โฆษกของ IDF นะคะบอกว่าตัวเลขประมาณการผู้ที่ยังอยู่ในพื้นที่และต้องอพยพน่าจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 คนแต่ว่าสภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์บอกว่าพื้นที่ราฟาตะวันออกเนี่ยมีผู้ลี้ภัยอยู่มากถึง 250,000 คนโดยผู้คนจำนวนมากอพยพหนีสงครามมาจากพื้นที่อื่นของฉนวนกาซา และนี่ก็คือเมืองสุดท้ายทางใต้ของฉนวนกาซาแล้วค่ะคือไปต่อไม่ได้แล้วพอไปปุ๊บก็จะไปชนกับอียิปต์ซึ่งเขาก็ปิดประตูด่านไม่ให้ไปไม่มีพื้นที่อพยพไปแล้วนะคะขณะที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ค่ะบอกว่ามีผู้คนประมาณ 1,200,000 คนกำลังหลบภัยอยู่ในเมืองราฟา ส่วนสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรือว่าอันวานะคะเตือนว่าปฏิบัติการของอิสราเอลในเมืองราฟาจะเพิ่มความยากลำบากต่อประชาชนในพื้นที่และแน่นอนจะทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ